ผมชอบในเสียงเพลงมากกว่าการทำประกอบอาชีพอย่างอื่น ผมอยู่กับเพลงได้นานมากๆ ทุ่มเทกับมันได้มากสุดเหมือนเพลงเป็นดั่งเพื่อนในเวลาที่เราเหงา ครับผมสวัสดีครับ ผมบุ๊คศุภกาญจน์นะครับผมหรือบาวบุ๊กนะครับ นักร้องสังกัดบังเอิญมิวสิกครับ นี่เป็นครั้งแรกครับผม ยังไม่เคยไลฟ์ที่ไหนมาก่อน การไลฟ์นอกสถานที่ครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผม รู้สึกดีครับธรรมชาติสวยงามไม่คิดว่าในจังหวัดตัวเองจะมีที่สวยๆแบบนี้ น่าดื่มด่ำนั่งดูพระอาทิตย์ตกมากๆเลยครับผม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามที่หนึ่ง feeling คือดีมากครับผมสำหรับการไลฟ์วันนี้นะ ต่างครับผม ต่างกันที่สถานที่ภูมิทัศน์ภูมิประเทศที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งหญ้าป่าเขาแล้วก็แม่น้ำแต่ในสตูจะเป็น feel แบบในห้อง บางห้องก็ทึบ บางห้องก็มีเฟอร์นิเจอร์ <laughs> ก็จะแตกต่างกันที่วิวครับผม แตกต่างกันที่ธรรมชาติรอบๆต่างกันครับผม แต่การไลฟ์นอกสถานที่ก็จะดีคนละอย่างในสตูก็มีดีคนละแบบ ระบบเสียงวันนี้ดีมากๆครับผม ดีกว่าบางเวทีที่ผมไปร้องด้วยซ้ำคือเซตระบบเสียงได้ดีเยี่ยม perfect มากๆครับผมถ้าให้เลือกก็คงผมชอบธรรมชาติมากกว่าครับไลฟ์อยู่กับธรรมชาติอยู่กับทุ่งหญ้าป่าเขาแม่น้ำดีกว่าครับผมโล่งดีแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย ตัวผมเองเป็นคนจังหวัดสกลนครอยู่แล้วครับ เกิดที่สกลใหญ่ที่สกลเขื่อนน้ำพุงรู้จักมาตั้งแต่จำความได้สมัยเด็กๆครับ แต่ไม่เคยมาสัมผัส นี่เป็นครั้งแรกครับผม เป็นครั้งแรกที่ที่ได้มาเขื่อนน้ำพุงครับผมเห็นบรรยากาศและความรู้สึกความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสก็คือหน้าแคมปิ้งสังสรรค์กันกับเพื่อนๆมิตรสหายเป็นอารมณ์นั้นเลยครับ ถ้า <coughs> มาสกลแล้วต้องแวะ ถ้าจะให้แนะนำก็คงต้องเป็นพระธาตุเชิงชุมครับผม พระธาตุเชิงชุมนี่คือเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนะครับ ที่เราจะไปต่างถิ่นหรือเราจะกลับมาบ้านครั้งหนึ่งในรอบปีหรือรายเดือนเราต้องมาสักการะไหว้บูชาก่อนครับผม แล้วก็เวลาเรามีเพื่อนต่างจังหวัดหรือมาเที่ยวด้วยกันเราก็จะแนะนำสถานนี้เป็นสถานที่แรก ถือว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองที่เก่าแก่ที่มาถ้าจะมาสกลถ้าจะมาให้ถึงสกลก็ต้องมาสักการะบูชาพระธาตุเชิงชุมครับผม แล้วก็ที่เป็น signature ก็คือผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมคาม เป็นงานทำมือของ ชาวบ้านเป็นงานโอท็อปแล้วก็ไวน์หมากเม่าภูพานนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของดีเมืองสกลอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับ เริ่มเขียนเพลงครั้งแรกอยู่ที่สกลครับผมตอนช่วงอายุคาบเกี่ยวระหว่าง สิบห้า สิบหก เขียนเพลงครั้งแรกก็ช่วงตอนนั้นเป็นกิจกรรมเข้าค่ายรอดอเดินทางไกลแล้วกลางคืนก็จะมีรอบกองไฟก็คิดที่จะทำละครไปแสดงกันครับอันนี้ก็เลยคิดไม่ออกก็เลยไปปรึกษาครูครูก็เลยแนะนำให้ผมแต่งแต่งเป็นกลบายศรีสู่ขวัญแล้วก็เมฆทำละครขึ้นมาเกี่ยวกับงานแต่งงานอะไรประมาณนี้ผมก็เลยมีโอกาสแสดงเป็นหมอสูตรในวันนั้นครับผมเป็นหมอสีผมก็เลยแต่งเป็นกลบายศรีสู่ขวัญขึ้นมาก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาทำเป็นเพลงครับก็คิดว่าจะเอาไว้แสดงละครนะช่วงช่วงนั้นเฉยๆครับผมแต่พอเวลามัน ผ่านไปเนิ่นนานเพื่อนในช่วงนั้นที่โตมาด้วยกันเขาก็เลยเรียกร้องว่าไอ้กลที่เราแต่งมานั้นมันเพราะดีนะมันกินใจดีทำไมไม่เอามาทำเป็นเพลงบ้างอะไรแบบผมก็เลยเอามาทำเป็นเพลงจริงๆจังๆก็ชื่อเพลงว่าอ้ายมันคนชั่วของมอดขมากบินครับผม ตอนสมัยที่เรียนนี่ผมจะเท้าความก่อนว่าผมเป็นวงดนตรีของโรงเรียนด้วยครับก็ทำวงกันกับเพื่อน สามคนมีพี่แจ็คมีพี่เอ็มเป็นวงโฟกโฟกซองครับผมตอนนั้นก็ประกวดชื่อวงว่าไก่น้อยครับผมก็เป็นวงเพื่อชีวิตนำเพลงเพื่อชีวิตมาใช้ในการประกวดที่แต่งเพลงด้วยกันตอนนั้นก็ยังไม่มีครับถ้าเล่นดนตรีด้วยกันก็มีอยู่ครับพอมีก็วงเดิมครับวงไก่น้อย ในยุคนั้นคือผมมีโอกาสไปเที่ยวงานกับเพื่อนเป็นงานคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของผมที่ผมไปดูศิลปินคนนี้เป็นคอนเสิร์ตของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ที่งานกาชาดของจังหวัดสกลนครได้ไปดูกับเพื่อนก็เลยรู้สึกเต้นไม่ออกในขณะที่เพื่อนเราแบบเมามันเต้น จิโก โบกไม้โบกมือกันแต่เรากลับยืนตัว ชาแข็งทื่ออยู่ผมรู้สึกว่าพี่ปูแกกำลังสะกดผมอยู่ตอนนั้น <laughs> ก็ ผมก็เลยขอเพลง จำไม่ผิดตอนนั้นเป็นเพลงรักเดียวในขณะนั้นเพลงรักเดียวยัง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 ไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่น่าจะยังไม่สู้ใจบงการหรือสุดใจอะไรประมาณนี้คนกลุ่มใหญ่ส่วนมากวันนั้นเขาจะขอใจบงการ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 นะผมก็เป็นเด็กตัวกระเปียกเรียก ตะโกนขึ้นไปว่าขอเพลงรักเดียว ไม่ทราบยังไงหรืออาจจะเป็นเสียงหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเสียงผมดังหรือเปล่าวันนั้นปูแกก็เลยหันมาแล้วก็ชี้นิ้วมาทางผมแกก็ร้องเพลงรักเดียวให้ผมก็เลยแบบปลื้มมากแล้วก็ชอบแกแบบเข้าเส้นเลือด <laughs> เลยครับแล้วก็อยากเป็นเหมือนแกความรู้สึกที่ไปดูคอนเสิร์ตแกวันนั้นแบบอยากขึ้นไปร้องแบบแก อยากทำเพลงแต่งเพลงดีๆได้แบบแก รู้สึกว่าแกเท่มากในช่วงนั้น เป็นไอดอล ผมก็เลยยึดวิถี การแต่งเพลงมาจากน้าปูก็ว่าได้ คือเป็นเป็นเป็นคนแรกที่จุดประกายไฟให้กับผม แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นไอดอลผมด้วย พอหลังจากนั้นผมก็เรียนจบม.ปลาย ผมก็เข้ามาเรียนต่อที่กรุงเทพ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ไปดูแกอีกเลยครับ จนมาถึงปัจจุบันตัวเองก็ทำงานไปไม่มีเวลาว่าง จริงๆก็ถ้ามีเวลาว่างตรงกันผมก็อยากจะไปดูคอนเสิร์ตแกบ้าง หลังจากนั้นผมก็ฝึกฝนขัดเกลาเคี่ยวเข็นตัวเองมาตลอดเลยครับ ตลอดเรื่อยๆ นับตั้งแต่บัดนั้นก็จริงจังกับการแต่งเพลงมากขึ้น คิดวิเคราะห์ในการทำเพลงแต่งเพลงมากขึ้น ผม อาจจะโชคดีอย่างที่ผมเป็นคนมีวินัย มีระเบียบกับตัวเอง มีวินัยให้กับตัวเอง ก็จะแต่งเพลงตลอดแทบทุกวัน ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันของตัวเอง ทำให้เป็นนิสัย ทำให้เป็นสันดานของตัวเองก็ว่าได้ครับ ก็เลยแบบชินไปแล้ว แต่งจนชินกับมันไปแล้ว ถ้าพูดถึงพี่ปูได้ผมก็จะอยากบอกพี่ปูว่าผมอยากเจอแก อีกสักครั้งหนึ่ง อยากเจอตัวเป็นๆได้นั่งคุยกัน อยากมากๆครับผม อยากอยากเจอแก อยากเจอแกหวังว่ามีโอกาสในด้านสายงานเพลง คงได้วกกลับมาพบกันครับผม พบกันในช่วงที่ต่างคนต่าง ทำเพลง พบกันในสายงานเพลง อยากคุยกันกับแกครับ อยากแลกเปลี่ยนความคิดกับแก อยากอยากฟังแกพูดถึงสมัยช่วงแกเป็นหนุ่มเป็นอะไรผมผมชอบชอบฟังอะไรแบบนี้ครับ ชอบฟังน้าๆพ่อๆเล่าเรื่องประวัติตัวเองสมัยนั้นสมัยฟังแล้วรู้สึกแฮปปี้มีความสุขดี อยากไปนั่งฟังแก มีเยอะครับ เพลงที่ เห็นเห็นกันทุกวันที่ได้ฟังกันอยู่ทุกวันก็คัดมาจากเป็นร้อยๆเพลงครับ เพลงเหล่านั้นก็ไม่ได้เอามาทำต่อ เราก็คัดเฉพาะที่เหมาะกับเรา ยิ่งหลังๆก็ยิ่งคัด อยากสื่อสารในมุมมองกับอายุเราด้วยครับ สื่อสารในมุมมองของคนอายุยี่สิบเจ็ดย่างสามสิบ อยากสื่อสารในมุมเราบ้าง ก็ไล่ทำเพลงตามอายุในช่วงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็แต่งๆไปไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดขนาดนั้น พอการเวลาเริ่มผันเปลี่ยนเวียนมากขึ้น ผมก็เริ่มต้องคิดมากขึ้น ตอนนั้นค่ายบังเอิญติดต่อให้ไปเล่น เอ็ม วี ครับผม แต่พอไปแล้วก็เขาเห็นผมร้องเพลงได้ <laughs> เขาก็เลยอยากเอาผมมาอยู่ด้วย อยู่ในสังกัดด้วยครับผม ค่ายบังเอิญก็จะเป็นสัญญาใจครับ สัญญาใจ ใจแลกใจ สัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรเราไม่มีครับผม อยู่กันแบบฉันพี่น้อง ค่ายบังเอิญติดต่อผมเข้าไปเขาค่อนข้างที่จะเปิดรับผมผมก็เลยเลือกเขาเขาไม่ตีกรอบให้ผมเขาปล่อยให้ผมเป็นอิสระอิสระทางความคิดและการปฏิบัติเราอยู่ด้วยกันมานานพอสมควรนะครับน่าจะเป็นปีที่เจ็ดแล้วก็เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งของเราเรารู้จักนิสัยใจคอกันหมดแล้วเรามองตาเราก็รู้ถึงภายในเบื้องลึกภายในจิตใจรู้เห็นสันดานกันหมดแล้ว เราคือครอบครัวครับผมบังเอิญคือครอบครัวคือส่วนหนึ่งเราเติบโตมาด้วยกัน เพลงนี้เพลงฮู้บ่หัวใจนี่คือเป็นเพลงโจทย์ผมได้มากับเพื่อนครับไม่ใช่ไม่ใช่โจทย์เพลงของตัวเองแต่งตามเพื่อนให้โจทย์มาครับเพลงแรกก็ยังไม่ถือว่าประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร ก็เป็นเพลงเรื่องราวของ ความอกหักจากเพื่อน เพลงเพลงนั้นก็ มันมีอยู่สองช่วงครับที่ทำให้ผมได้มีชื่อเป็นที่รู้จักก็เป็นฆาตกรครับเป็นเพลงฆาตกร ส่วนเพลงที่แบบว่าปล่อยออกไปแล้วแบบคนรู้จักในมุมกว้างค่อนข้างมากแล้วติดตลาดในการทัวร์คอนเสิร์ตก็เป็นละไว้ในฐานที่เข้าใจครับสองเพลงนี้คล้ายๆกันครับผมสองเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ผมได้ออกไปเจอโลกภายนอกเจอผู้คนเจอมิตรสหายที่ดีครับผมเจอหลายอย่างครับผมทั้งดีไม่ดีปะปนกันไปสุขไม่สุขปะปนกันไปทั้งสองเพลงก็เขียนขึ้นมาจากชีวิตจริงครับเอาเรื่องชีวิตจริงที่เกิดกับตัวเองมาเขียนเป็นเพลงครับผม ที่มาของ อ้ายมันคนชั่วก็ ก็คือวันที่ ผมแสดงละครเป็นหมอพราหมณ์ในวันนั้นรอบกองไฟรอดอครับผมเป็นกิจกรรมรอดอ นั่นคือที่มาของเพลงอ้ายมันคนชั่วครับผมที่มาของเพลง บักคนชั่วของทิดแอมก็มาจากอ้ายมันคนชั่วของคำมอดเช่นกัน ผมก็แกะแบบออกมาจากเพลงอ้ายมันคนชั่วอีกทีหนึ่งครับจะว่าในอีกมุมหนึ่งก็คือลอกการบ้านของตัวเองมาอีกทีหนึ่งแค่ต่างกันแค่ห้วงทำนองจังหวะลายดนตรีภาษาแต่ความหมายเหมือนกันครับผมความหมายเหมือนกัน ตอนที่ร่วมงานกับน้าเขียวตอนนั้นก็กิมเล้งครับผมได้ประสานงานติดต่อไปให้มา featuring กับน้าเขียวครับช่วงนั้น ผมก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน่าจะเป็นยุคโควิดหรือเปล่า ชื่อเพลงว่าคิดว่าลืมไปแล้วของน้าเขียวในช่วงนั้น การที่ได้ร่วมงานกับน้าเขียวก็เป็น feeling คล้ายๆกันกับวันที่ผมเจอน้าปูพงษ์สิทธิ์ครับผมคล้ายๆกันครับ ก็ถือว่าเป็นไอดอลผมทั้งสองคนก็ว่าได้ครับ รู้สึกไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้มา featuring กับระดับตำนาน แล้วก็เป็นไอดอลในดวงใจเราด้วยครับผม ผมก็มาจากบ้านนอกสกลนคร พอมาเจอนามสกุลน้าเขียวก็ยิ่งแบบโอ้โห ดีใจเข้าไปใหญ่ณสกลนคร <laughs> ก็เหมือนแบบอบอุ่นครับ เวลาที่ได้คุยกับน้าเขียวนี่แกเป็นผู้ใหญ่ที่คุยด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่น ดีมากๆครับน้าเขียวแนะนำดีมาก ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปอีกเยอะครับผม ผมชอบในเสียงเพลงมากกว่าการทำประกอบอาชีพอย่างอื่น ผมอยู่กับเพลงได้นานมากๆ แล้วก็อยู่ในช่วงที่เราทำผลผลิตทำเพลง หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นขบวนการของการทำเพลงเพลงหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมทุ่มเทกับมันได้มากสุด แล้วก็อยู่กับมันได้หลายชั่วโมงสุดกว่าอาชีพอื่นๆ เหมือนเพลงเป็นดั่งเพื่อนในเวลาที่เราเหงา ในเวลาที่เราคิดถึงอกหัก มีความสุขทุกข์เพลงก็ปลอบใจ ผมคิดว่าเพลงมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ผมไปแล้วครับ เปรียบเสมือนเพื่อนซี้คนหนึ่งของผมเลยครับ ถ้าผมไม่ได้มาร้องเพลง ผมก็คงต้องได้ทำงานอยู่บนเรือสินค้าเหมือนเดิมครับผม นั่นก็คืออาชีพเดิมของเราครับ ก็คือเรือสินค้าเรือพาณิชย์ ผมก็ทำในส่วนนั้นก่อนที่จะมาเป็นนักร้องครับผม ตอนนั้นก็ผลตอบแทนต่อเดือนก็ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็ถือว่าเลี้ยงครอบครัวได้แบบสบายๆครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ทางของผม ผมไม่มีกระจิตกระใจที่จะต่อยอดเหมือนเพื่อนๆคนอื่น ไม่มีกระจิตกระใจที่จะอ่านหนังสือไปสอบไต่เต้าหรือต่อยอด ผมรู้สึกแค่มาทำงานบนเรือส่งสินค้าแล้วผมทำงานไปวันๆไม่มีจุดมุ่งหมาย ทำรอวันที่จะได้กลับไปหาเพื่อนครอบครัว เวลาพักเบรกคอฟฟี่ผมส่วนใหญ่ผมก็อยู่กับกีตาร์แต่งเพลง เบรกตอนไหนผมขึ้นมาแต่งเพลงตอนนั้น ผมก็เลยเกิดคำถามอยู่ในใจ เกิดคำถามกับตัวเองเสมอมาทุกครั้งที่อยู่บนนั้น ว่าจริงๆแล้วผมชอบอะไร สุดท้ายแล้วผมก็ตัดสินใจลาออกมาทำเพลงอย่างเต็มตัว สำหรับตัวผมแล้วคือถ้าตัวผมเองคงไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมุมมองและความคิดเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่อายุยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบต้นๆยังยังเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ขาดวุฒิภาวะ อยู่ครับยังไม่มีความพินิจคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองยังไม่ละเอียดพอสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมุมมองครับผมมุมมองและความคิดส่วนวิถีชีวิตก็ยังคงเป็นบุ๊กเหมือนเดิมครับ
จะขอรักเธอต่อไปไม่รู้สึกอยู่เพียงไป
ผม พูดเต็มปากเลยว่าผมไม่คาดหวังไม่เคยคาดหวังว่าเพลงจะต้องติดอันดับไหนมันไม่สำคัญคิดแค่ว่าทำออกมาให้มันดีที่สุดแล้วคนฟังรู้สึกแฮปปี้ กับมันครับผม แล้วคนเบื้องหลังเราอยู่ได้ต่อลมหายใจในการหาเงินประทังชีวิตตัวเองและครอบครัวแค่นี้ก็เกินพอแล้วครับผมไม่ ไม่ไม่เคยคาดหวัง แล้วก็เพลงไหนดังไม่ดังผมแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพลงตัวเองตอนนี้มันเพลงไหนกี่ยอดวิวแล้วให้ผมบอกผมคง ผมไม่ได้ใส่ใจขนาดห่วงแค่ว่าตัวเองทำออกไปแล้วมันดีพอเลยถ้ามันไม่ดีผมก็ห่วงๆหน่อยก็เสียดายถ้าทำไม่ดีไปก็เสียดายแล้วก็ ถ้ามันไม่ดีแล้วมันแก้ไขยากแก้ไขไม่ได้เลยดีกว่าก็ต้องได้ทำอนาคตปัจจุบันทำให้มันทำวันนี้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดส่วนของเก่าก็ ตัวไหนพลาดแล้วก็ว่าไปตามเนื้อผ้าก็คงต้องได้ปล่อยไปเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แก้ตัวไม่ได้ปัจจุบันสำคัญกว่าก็ทำปัจจุบัน ให้ดีที่สุดเพราะว่าผมเชื่อว่ากรรมมันมาจากการกระทำการกระทำปัจจุบันยังไงอนาคตก็ส่งผลกรรมแบบนั้นปลูกมะพร้าววันนี้อนาคตได้กินมะพร้าวแน่นอนปลูกส้มก็ได้กินส้มไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้ กิมเล้งนี่คือรู้จักตอนที่ พี่ก๊อกติดต่อประสานไปที่พี่โต้งซึ่งเป็นผู้จัดการผมนะให้มา featuring เพลงนายเขียวนี่แหละครับก็คือเพลงคิดว่าลืมไปแล้วครับผมก็เลยมีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่ก๊อกกิมเล้งครับผม หลังจากที่ใส่เสียงเสร็จไปแล้ว ก็นั่งคุยกัน ยันเช้าครับวันนั้น <laughs> คุยกันยาวมากครับผมคุยกันมันมากกับพี่ก๊อกวันนั้นก็เลยได้รู้จักสนิทสนมกันตั้งแต่ ตอนนั้นมาครับผม ฝากช่องทางด้วยกันแล้วกันครับผมช่องทางบังเอิญมิวสิกครับผม YouTube บังเอิญมิวสิกนะครับงานเพลงของผมจะอัปเดตผ่าน ช่องทางนี้เป็นหลักครับผม แล้วก็ TikTok ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือจะอัปเดตเกี่ยวกับวิถีของตัวผมเองการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวสถาบันครอบครัว ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติท้องไร่ท้องนา Facebook อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่องทางที่อัปเดตวิถีชีวิตเช่นกันครับ แต่ Facebook ผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ครับ สวยขยี้ใจครับผม เพลงนี้ผมเอาเพื่อนมา featuring ด้วยก็คือแอมแล้วก็กำมอดนะครับ สวยขยี้ใจเป็นหนึ่งในอัลบั้มละไว้ในฐานที่เข้าใจครับผม ก็จะเป็นช่วงปลายๆอัลบั้มและจะสิ้นสุดแล้วนะครับผมจะสิ้นสุด เพลงสวยขยี้ใจทีมงานทุกคนตั้งใจทำครับตั้งใจทำตัวผมเองก็เหนื่อยกว่าเพลงที่เคยทำมานะครับเพราะว่าทำหลายหน้าที่ครับเพลงนี้ ทั้งแต่งเพลงแล้วก็ produce เพื่อนซ้อมให้กับเพื่อนแล้วก็วางโครงดนตรีให้กับเพื่อน เพลงนี้ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าสุขใจครับครับผมมีความสุขครับ